ครับคราวนี้คงมั่นใจนะครับว่าจะเรียบร้อย ถามใครใครตอบนะครับ นะฮะ ค่ะ <laughs> ทีนี้ถามคุณคุณก็ไม่ตอบใช่นะครับตอบนะครับ เวลาที่เราเป็นนางเอกจริงๆเนี่ยคนทุกคนผมว่าเกิดมาแล้วเราต้องมีความรัก
ค่ะ
นะครับอาจจะชอบคนนู้นอาจจะชอบคนนี้แล้วมีคนมาชอบเราเพียงเรียกว่าเป็นแฟนเป็นแฟนกันเฉยๆเรียกว่าชอบกันมีปัญหาไหมครับในการที่จะเดี๋ยวผมจะไม่ถามใครนะฮะ <laughs> มีปัญหาไหมในการที่จะ ไปทานข้าวไปทานอะไรกับแฟนทุกอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถามคุณอรัญญานะฮะว่ามีปัญหาเหมือนกันนิดหน่อย
อันนี้ขอตอบก่อนเลยไหมคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงหนึ่งที่เคยเล่นหนัง เราเล่นหนังตั้งแต่อายุ 14 ย่าง 15 ยังไม่เต็ม
ครับ
15 เลยนะคะ
ฮะ
พอเข้ามาก็ จากเรื่องแรกพอหนังทำเงินเรื่องที่2ก็เป็นอันว่าต้องทำงานทั้งกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืน สลับกันกับเรียนหนังสือด้วยเพราะว่าเวลาเรียนก็ค่อนข้างจะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดจะอยู่กับงานกับเรียน แล้วทุกๆคนที่เจอ จากเมื่อตอนอายุ 15 จนถึง 20 กว่าแล้ว ชุดเดิมหมดเลยอ่ะมีสรพงษ์มีพี่ต้อยอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนหน้าเดิมหมดเลยอ่ะวนอยู่อย่างเงี้ยเช้าขึ้นมาลืมตาก็เจอหน้าเดิมอย่างเงี้ย
วนกันอยู่อย่างนี้ ไม่มีเวลารักใครเลย
สำหรับสมัยนั้นนะคะ
นะฮะ
แล้วโดยเฉพาะ ในผู้ใหญ่ที่ปั้นเราขึ้นมาก็ไม่ได้มีวงสังคมด้านอื่นๆที่เราจะออกไป
อืม อืม อืม
เท่ากับว่าตัวเองแคบตรงนั้น นะคะก็เลยคิดว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่างานตรงนี้ทำให้ มีแฟนยาก
ยาก
นะคะมีแฟนยาก
คุณก็เรียกว่าคุณเปิ้ลไม่เคยเจอปัญหานี้ไม่เคยเจอปัญหาว่าเวลาควงแฟนไปเที่ยวแล้วจะ
เพิ่งเจอพี่ต้อยพี่ต้อย
ถูก
ก็มีแฟนแล้วเจอพี่เอกพี่เอกก็มีแฟนแล้วพอคนไหนที่ยังไม่มีแฟนเล่นกันพอเข้าคู่กันได้เป็นพระเอกหนังนะคะก็เกิดความรัก
อืม อ่า
เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งก็เกิดความรักรักกัน ตอนนั้นยังวัยรุ่นนะก็ เขามาเสียชีวิตไปซะก่อนคนหนึ่ง
อืมครับ
อีกคนหนึ่ง พอมาเล่นเล่นเข้าขากันดีๆหนังเริ่มทำเงินละ รักกันเริ่มมีนัดเดททานข้าวไปอะไร
อ่าฮะ
ผลปรากฏมามีภรรยามีลูก
อ๋อ
ออกมาอะไรอย่างนี้ก็
แบบว่า
พอหลังจากนั้นก็มีภรรยากันหมดแล้วทุกคน
ก็เลยไม่มีแฟนจริงๆสักที
<laughs> ไม่มีแฟนสักที
เรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าโสดซุก คือโสดแต่ซุกเอาไว้นะ
ฮะ อ๋อ
โสดสุขเพราะว่าเมื่อก่อนนี้
ฮะโสดซุก
นักแสดงจะมีแฟนไม่ได้ด้วยเหมือนอย่างคุณสมบัติอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยดี อ่าฮะ
สมบัติเมธานีอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ต้องปิดกันไว้
ต้องปิด
ปิด
ครับปิดกันไว้
ภรรยาอยู่กับบ้าน
แต่ระยะหลังๆนี่ค่อนข้างจะเปิดเผยแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณแบบมีปัญหาไหมครับตรงนี้
ถ้าเป็นรุ่นแหม่มคงจะปัญหาน้อยลงแล้ว
อือฮึ
แต่ก็ยังมีบ้างค่ะสำหรับแฟนต่างจังหวัดที่เขาจะชอบให้เราแบบอยู่แบบ
อือฮึ คนเดียว
คนเป็นคนดีๆอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเจอใครหรือถ้าพระเอกคนไหนที่เขาเห็นว่าเหมาะกับเราเขาก็อยากจะให้เราคู่กับคนนั้นจะเชียร์
เชียร์
ตรงนี้บางทีเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีการจับคู่ให้กันเลย
มีค่ะจับคู่
นะครับแฟนๆก็อยากจะว่าอยากให้คนนี้ไปรักกับคนนั้นได้ไหมคนนี้เป็นทำไมคนนั้น
ใช่มีเขียนจดหมายมามีแบบนี้เยอะค่ะ
คุณอย่าจริงจังสิ ผมกลัวนะไม่ใช่ไม่กลัว กลัวนะครับเดี๋ยวนี้มีเป็นอย่างนี้จับคู่
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
ถ้าบังเอิญทั้งสองคนยังไม่มีใครต่างคนต่างไม่มีใครเรื่องก็ง่ายนะคะ
ใช่ใช่เขาจะจับคู่ไว้ให้เลยนะครับเรียกว่ามาถึงยุคของคุณแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว
ก็รักกันได้
ไม่ค่อยมีแล้วค่ะน้อยลง
คุณเจี๊ยบฮะใน แต่นี่ผมถามคุณนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เป็นนางเอกยอดนิยมจริงๆเนี่ย มีแฟนที่เป็นดาราด้วยกันไหม
แฟนที่เป็นดาราเหรอคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบดาราด้วยกันนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ชอบคนข้างนอกค่ะ
แล้วมีไหมฮะมีแฟนแบบนัดไปทานข้าว อะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
อุ้ยมีค่ะ เราก็ชอบไปหลอกๆเขา
ตายแล้ว
คุณไม่ต้องจริงจังไม่ต้องตอบตรงแล้วก็จริงจังขนาดนั้น
มีเหมือนกันค่ะแต่ตอนนั้นมันก็เป็นชีวิตที่เผื่อเลือกนะค่ะคนเรามันก็ต้องมีคู่นะฮะทำไงได้ ค่ะ
แต่ว่าไม่ปิดบังอะไร
ค่ะ ก็ไม่ปิดเมื่อก่อนนะฮะแต่ว่ามันก็โผล่มาเหมือนกันนะฮะ
ไม่ปิดแต่โผล่
โผล่เหมือนกันค่ะ
ปิดแต่โผล่
ก็ปิดบ้าง
ก็ปิดแต่ว่า
ปิดโผล่
แต่ยังไงก็มีคนทราบ
แต่ก็
แล้วทำไมนางเอกกับพระเอกจึงจะต้องรักกันทำไมนางเอกจะไปรักกับผู้ร้ายหรือดาวตลกบ้างอะไรไม่ได้เลย
ใกล้ชิดมั้ง
ความใกล้ชิด
ใช่ค่ะแต่เราไม่รักค่ะ
ยังยืนยันอยู่ไม่รัก รักคนข้างนอก
อันนี้เขารักคนยาก
รักยาก
เขาไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ชายหนุ่ม
ก็มีนะคะ
รู้อีกรู้ไม่ต้องไปรู้ถึงของเขาหรอก ที่มีคนเขาพูดว่าเส้นทางของการเป็นนางเอก มักจะสั้นกว่าเส้นทางของพระเอก จริงไหมครับ
อายุสั้นเหรอคะ
ไม่ใช่
อายุการทำงาน
คนเป็นนางเอกเนี่ยเป็นได้สั้นกว่าคนที่เป็นพระเอกพระเอกบางทีเป็นได้ยาวกว่าคนเป็นนางเอกอันนี้จริงหรือเปล่าคิดว่า
ก็มีส่วนนะ
มีส่วนนะคะ
โดยอายุนะคะ
เกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไร
เท่าที่ดูในวงการน่าจะดาราหญิงมากกว่าดาราชาย นะคะมีตัวให้เลือกเยอะ
มีตัวให้เลือกเยอะ
มีตัวเลือกเยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเห็นตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วจะมีผู้ชายพอคนไหนดังก็จะอยู่คนนั้นคนเดียว
นานเรียกว่าคงทนนะครับนางเอกก็ ระยะหนึ่ง
คือผู้หญิงจะถูกกำหนดอายุเอาไว้ อย่างพอสักใกล้จะ30เนี่ยก็สูงอายุ
แก่ 30หรือยังใช่ไหมนี่ก็ยัง30ยัง
ยัง
ถ
ามสิเกิดสองอะไร
ยังค่ะยังอีกไม่นานค่ะจะ วิดยังค่ะ
เท่าที่จำได้เท่าไหร่นะคะ
เกิดอะไรนะสองสมัยหรือไงเนี่ย คือเกิดมาสองสมัยแล้ว ก็เป็นว่ายอมรับว่าเส้นทางของนางเอกการเป็นนางเอกเนี่ยสั้นกว่าเส้นทางของพระเอกนี่พอหลุดจากนางเอกปั๊บ ก็มาถึงบทแม่คุณเปิ้ลเคยเล่นนะครับ
ยัง
ไม่เคยค่ะ
ไม่เป็น
จริงๆจริงๆเป็นเพราะบทยังไม่เหมาะยังไม่ลงตัวตรงนี้มากกว่าเพราะว่า เท่าที่เคยมีคนติดต่อมาอย่าง ไม่ยกตัวอย่างนะคะเราสมมุติขึ้นมาว่า เรารุ่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะต่างรุ่นกันจริงๆแต่ว่ามันใกล้ๆ
อ่าฮะ อ่าครับครับ
ก็ใกล้เคียง
กันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
กัน
แต่ว่า
ค่ะ
เราจะต้องสมมุติว่า มันจะต้องมาแต่งเป็นแม่ของพี่จิ๊กอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้ว
ก็
เราต้องย้อมผมมากๆแล้วก็ต้องมากอดเวลาลูกเสียใจหรืออะไรเรารู้สึกเราเล่นไม่ได้ค่ะเราเล่นเราฝืนตัวเองเราก็สงสารคนดูด้วย
อารมณ์ไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณเปิ้ลเนี่ย คุณเปิ้ลนี่ยังไม่เคยเลย
ค่ะก็เลยปฏิเสธยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคย ยังไม่เคย คุณแหม่มเคยแล้ว
คุณแหม่มเคยแล้วค่ะ
ฮะ
คุณแห
เริ่มตามคุณเจี๊ยบไปติดๆแล้วนะเคยแล้ว
ม่มเคยแล้วค่ะ เคยแล้วแต่ว่ามันเป็นการเล่นตั้งแต่สาวจนแก่
ตั้งแต่
แต่แก่
ต่อเนื่องไปก็
ใช่
มีอายุ
อย่างนี้ถือว่าเหมาะสมไง
แต่ว่า แล้วคุณแหม่มเขาเล่นได้กลมกลืนมาก
ค่ะ
นะครับ
กลมไหม
กลมกลม แล้วเราคือเท่าที่ถ่ายมาเนี่ยพอตอนเป็นสาวก็แบบสวยมากจริงๆนะพริ้งจริงๆครับพอเริ่มเป็นแม่ก็จะท้วมขึ้นท้วมขึ้น
สวย ทำได้ไม่อยาก
แต่ว่าเรื่องนั้นเรียกว่าติดตาคนดูมาตลอด
ค่ะ
นี่เราพูดถึงสี่แผ่นดิน
ค่ะสิบแผ่นดิน
นะครับอันนั้นติด คุณเจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ
เป็นแม่ยัง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแม่ใครบ้าง
เป็นแม่หลายคนค่ะ
ใคร ใครบ้างฮะ
เยอะแม่เลยค่ะ
แม่ใครบ้าง
นึกออกไหมฮะพอยกตัวอย่างสักสองสามคนได้ไหมที่
ค่ะ
เป็นแม่นางเอกหรือแม่พระเอก
ทั้งหมดนะคะทั้งแม่นางเอกทั้งพระเอกอะค่ะ
คนไหนล่ะ
นางเอกที่เคยเล่นเป็นลูกคุณเจี๊ยบนี่มีใครบ้างผมจะขอเทียบอายุนิดนึงว่าเป็นยังไง
นึกก่อนค่ะ นึกไม่ออกค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  นึกค่ะเดี๋ยว
นึกอยู่
มีค่ะหลายคน
นั่นน่ะสิ ใครบ้าง
แม่ของหมิวก็เป็นค่ะ
อ๋อแม่ของหมิวแม่ของหมิวแล้วเราก็จะกดคุณยังไงดูคือดูยังไงก็ยังไม่เป็นแม่ลูกนะฮะ
อ๋อ ก็ ตัวเล็กพี่จิ๊กตัวเล็กด้วย
ค่ะ
ดูลำบาก
กดให้เป็นแม่ใช่ไหมคะ ก็เราอย่าไปเป็นแม่เต็มประกอบนักสิคะ <laughs> คือเราอย่าใช้ความเป็นแม่มากนักค่ะเราก็
เป็นแม่ที่ห่างเหินหน่อย
ไม่ห่างเหินค่ะเป็นแม่ที่ว่า
เป็นเพื่อนลูกอย่างนี้ค่ะ
เราจะต้องถามมาก่อนว่าแม่แบบไหนแม่แบบเรียบร้อยแม่แบบบ้าๆบอๆแอ๊บๆหน่อยๆมีค่ะ
อันนี้
ถ้าแม่แต่งตัวเก่งแม่จู้จี้จุกจิกมีแม่หลายแม่นะคะมีแม่หลายแม่แต่ละแม่จะไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ ค่ะ
<laughs> แล้วพระเอกใครที่เล่นเป็นลูกคุณเจี๊ยบบ้าง
มีค่ะ
ใครฮะ
เยอะพระเอกค่ะ
ใครละ
ใครฮะใครผมอยากดูเหรอที่พระเอกที่อายุมากที่สุดเล่นเป็นลูกคุณเจี๊ยบ
มีค่ะเรื่องหนึ่งนะคะ มีบินบรรลือฤทธิ์เป็นลูกค่ะ
นั่นแหละ
โอ้แล้วบึกเลยนะล่ำเนี่ย
ค่ะนั่นแหละ
นี่สมมุติว่าเกิดมีละครเรื่องหนึ่งมาติดต่อคุณเจี๊ยบว่าให้ไปเล่นเป็นบทแม่
ค่ะ
แล้วเป็นแม่คุณสรพงษ์
อ๋อเราต้อง
จะเล่นไหม
เราต้องดูก่อนนะว่าอันนั้นเราเป็นแม่แบบไหน มีหลายแม่
คือเป็นแม่ที่จะต้องเล่นบทชีวิตเศร้าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเล่นได้
กับคุณสรพงษ์เนี่ย
ค่ะ
เล่นนะฮะ
เล่นค่ะ
อ๋อเล่น
แต่ว่า
อันนี้ต้องยอมรับว่าแกงกจริงๆนะฮะ เหนือสิ่งใดเหนือเหตุผลใดๆก็ตามรับไว้ก่อน
เราต้องดูก่อนว่าลูกนั้นอาจจะเป็นเกิดมาก่อนกำหนดก็ได้ ลูกถึงย่อนเราก็เลย
อ๋อหมายความว่าเหตุผลต้องพออะไรอย่างงี้
ลูก ต้องพอ
อ๋อ
ลูกย่อนเอาไปเข้าตู้ดอง สัก2 ปี 3 ปีแล้วก็ออกมาอุ้มลูกก็เลยจะหน้าแก่กว่าแม่
อ๋อ เหตุผล
นี่แต่งงานมากี่ปีแล้วฮะตกลง คุณช่วยสัมภาษณ์คุณเจี๊ยบดีกว่าเราสามคนคุณแต่งงานมากี่ปีแล้ว
เนี่ยค่ะจะ5 ปี <laughs> จะย่างปีที่5แล้วค่ะ
จะย่างปีที่ 5 ตอนนี้
5 ค่ะ
บุตรชาย2 คน
ใช่ค่ะ
2 คนหรือชื่ออะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ TJ กับ JJ
GJ กับ JJ
TJ กับ JJ ค่ะ
เห็นว่าเล็กๆเลี้ยงยากเหมือนกัน
ยากค่ะ
เวลาจะทานข้าวอะไรนี่ลำบาก
ค่ะลำบากเหมือนกัน
ต้องทำยังไงฮะมีวิธีหลอกล่อไหม
เอาหน้ากากไหม
ใส่หน้ากาก
นี่นะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเวลาคุณเจี๊ยบเล่าให้ฟังอันนี้เรื่องจริงๆแล้วคุณเจี๊ยบบอกว่าลูกชายเนี่ยเวลาจะทานข้าวต้องเอาหน้ากากที่ใส่แล้วก็เรียกมาทานข้าวจริงๆก็ว่า
จริงๆค่ะ
ความจริงแล้วเรามี
กลัวผี
เวลาเราน้อยนะเรื่องราวที่จะคุยกันเนี่ยมีเยอะแยะมากโดยเฉพาะเรื่องของคุณเจี๊ยบเนี่ยจะเยอะจริงๆ
เยอะ
ครั้งแรกเลยที่เดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าไปเจอเหตุการณ์บน รถไฟใต้ดินอะไร
ค่ะ
กับพวกนิโกอะไรมันน่ากลัวไหมฮะ
มันก็น่ากลัวค่ะ
มัน จำพอจะจำได้ไหมว่ามันมีอะไรเราคนที่อยากจะไปเมืองนอกจะได้รู้ว่าจริงแล้วเวลาไปเมืองนอกเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน
ค่ะ มันคือเมืองนอกเนี่ยมันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ
ฮะ
มันน่ากลัวแล้วค่ะแล้วมันชอบข่มขืนกันเป็นประจำนะคะแล้วถ้าโดนข่มขืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนใจเรานะคะเพราะมันถูกกันเป็นประจำ
ครับ อืม
ชั่วโมงละคนชั่วโมงละคนมั้งคะเราก็กลัว
อืม อืม
เราขึ้นรถไฟกลับบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
เผอิญวันนั้นโชคร้ายหน่อยค่ะ
ฮะ
เป็นคนสุดท้ายของอันนั้นนะคะนั่งอยู่ เราไม่ได้
อ๋อ
ของเที่ยวนั้น
ต้องไปลงสถานีสุดท้าย
ต้องไปลงสถานีสุดท้ายค่ะแต่พอดีก็มีเพื่อนข้างบ้านอีกคนนึง
ครับ อืม
ก็เนี่ยเป็นไอ้มืดเนี่ยตัวดำๆเนี่ย
ครับ
มันก็นึกว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่แหม แบบคงจะไปกับมันได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็พยายามนะคะนั่งกันไกลๆหน่อยแต่เราก็เอาหางตาเหลือบๆมันก็ทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
ทำให้เราสนใจนะคะดีดขาดีดนิ้วทำทุกอย่างแล้วก็ไม่สนใจเลยค่ะ
อ่าฮะ อืม
จนสุดท้ายมันรู้ว่าเราไม่สนแล้วค่ะมันก็เอานั่นออกมาให้ดูเลยค่ะ
เอาละครับ
แล้วดูเขาไหม
เอาดูครับมันก็จะเห็นได้ยังไงนะครับ
เราดู
เขาก็ประสบความสำเร็จ
แล้วตอบอะไรเขาเปล่าคะเราว่าอะไรเขาไหมคะ
เราก็ดูค่ะเพราะเราดูแล้วเราก็ตกใจค่ะ เราก็บอกว่าให้มันเก็บไปเซมันเล็กเหลือเกิน เราไม่รู้จะพูดว่าไงค่ะเรากลัว แต่เราก็ทำเป็นไม่กลัวนะคะ
ฮะ ทีนี้
มันก็ชอบนะ
ตั้งแต่เล่นหนังเล่นละครมาเนี่ยมีบทอะไรบ้างที่อยากเล่นแล้วยังไม่เคยได้เล่นเลย
ค่ะ อ๋อชีวิตจริงๆนะคะ อยากจะเป็นคนใช้เหลือเกินค่ะ อยากจะรู้ว่าชีวิตคนใช้มันเป็นยังไงถึงมันหายากหาเย็นนักเดี๋ยวนี้อยากจะเป็นเนี่ย
ใช่ชอบลาออก
หายากจริงๆต้องรีดผ้าเองอะทุกวันนี้
อยากเล่นบทนี้
อยากเล่นมากค่ะค่ะ
เอาละครับใครสนใจก็ติดต่อคุณเจี๊ยบเดี๋ยวใครจะนึกว่าแหมเรียกคุณเจี๊ยบมาเล่นเป็นบทคนใช้คงจะไม่เล่นอะไรจริงๆแล้วอยากเล่นมาก
อยากเป็นคนใช้ค่ะ
นะครับคุณแหม่มนะฮะ บทอะไรที่อยากเล่นแล้วยังไม่ได้เล่นเลยนี่ยังไม่เคยมีโอกาสเลย
บทที่ยังไม่มีโอกาสได้เล่นดีกว่า คงจะเป็นบทแบบร้ายๆแจ๋นๆอะไรเงี้ยมั้งคะเพราะว่าโดยบุคลิกแล้ว
เหรอยังไม่เคยเพราะ บุคลิกจะให้เป็นคนเรียบร้อย
เป็นเรียบร้อย
น่ารักตลอดคุณเปิ้ลนะฮะนี่รู้สึกจะ
คงคล้ายๆกันนะคะว่ายังค่ะร้ายๆก็ยังไม่เคย
ทั้งหมดแล้วมั้ง อ๋อแต่ว่าเป็นนางเอกแบบห้าวๆแกร่งๆนี่เป็นแต่ว่าร้ายแบบเป็นนางร้าย
เรา ร้ายๆแบบวางแผนแล้วแบบ
นางมารร้ายอะไรเงี้ย
ชั่วเลวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยเป็นค่ะ
ยังไม่เคยเลยนะครับละครับวันนี้เราก็มี3ท่านนะฮะที่
ค่ะ ยังไง
ยังไม่เคยเล่นบทอะไรหลายๆอย่างวันนี้เรามีละครให้เล่น เป็นบทละครซึ่ง
ให้เราสามคนเล่นเหรอ
เล่น เป็นบทละครที่แปลกสักนิดหนึ่งนะครับคุณไม่ต้องสนใจผมจริงจังขนาดนั้นหรอก นะครับยังไม่บอกตอนนี้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะหรือว่าบทบาทจะเป็นยังไงเป็นว่าค่อนข้างจะแปลกกว่าที่เคยเล่นมาหน่อยก็แล้วกันนะครับพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งแล้วมาชมละครเล่นกันแบบสดๆนะครับไม่มีการซ้อมกันเลยจากนางเอกทั้ง3คน
เอาเราเล่นไงอ่ะ